สวัสดีครับพี่น้องชาววัว วันนี้เราจะมาพูดถึงวัววากิวกันอีกสักรอบนะครับ พูดถึงวัววากิวตอนนี้เนี่ยกระแสก็กำลังดีเลยนะครับ คนที่เลี้ยงวัวสายพรีเมียมนะครับ ก็ หันมาเลี้ยงวัววากิวกันแทบทั้งหมดแล้วนะครับ มีหลายคนนะครับ มาตั้งคำถามเชิงแนะนำกับผมนะครับว่าถ้าคิดจะเลี้ยงวัวเนื้อเนี่ยให้เลี้ยงวัววากิวเลยนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยชาโรเล่มันไม่รุ่งแล้วนะครับเขาเลี้ยงวัววากิววัวแองกัสกันหมดแล้วนะครับ ผมรู้สึกยินดีและขอบคุณกับความห่วงใยเหล่านั้นนะครับ แต่ว่า ในการลงทุนเนี่ยผมก็ต้องมาพิจารณาเปรียบเทียบนะครับว่าด้วยศักยภาพของผมเนี่ย ผม ดีพอสำหรับการเลี้ยงวัววากิวแล้วหรือยังนะครับ พูดสั้นๆว่าปัจจุบันนี้เนี่ยผมยังไม่เก่งพอที่จะเลี้ยงวัววากิวนะครับผมยังไม่มีทรัพยากรยังไม่มีทุนยังไม่มีเวลายังไม่มีความรู้พอที่จะเลี้ยงวัววากิวนะครับดังนั้นถ้าผมเลี้ยงวัววากิวเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จนั้นต่ำมากนะครับ แต่ว่าในอนาคตเมื่อผม มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่ผมกล่าวมาแล้วขั้นต้นนะครับผมจะเลี้ยงวัววากิวแน่นอนนะครับ เมื่อพูดถึงฟาร์มวัววากิวที่ประสบความสำเร็จนะครับผมมีฟาร์มวัววากิวต้นแบบอยู่แห่งหนึ่งนะครับ เป็นฟาร์มไม่มีชื่อนะครับตั้งอยู่ที่บ้านแสงทรัพย์ตำบลตาอองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ท่านเจ้าของฟาร์มแห่งนี้นะครับเป็นคนใจดีและก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับผมได้เข้าไปดูงานไปพูดคุยกับท่านหลายรอบแล้วนะครับก็รู้สึกประทับใจมาก ฟาร์มแห่งนี้เลี้ยงวัวมามากกว่า30 ปีแล้วนะครับ เริ่มต้นเลี้ยงวัวก็จะเป็นวัวไทยใหญ่นะครับ ต่อมาก็มีกระแสเรื่องวัวหูมาแรงนะครับก็ ไปเลี้ยงวัวหูนะครับก็คือเอาน้ำเชื้อวัวอินโดบราซิลนี่นะครับมาผสมกับวัวไทยใหญ่ที่ตัวเองมีนะครับก็จะออกมาเป็นลูก วัวลูกกระทบนะครับ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับขายไม่ได้ราคาอย่างที่คาดการไว้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็วัวบรามันกระแสวัวบรามันมาแรงนะครับก็ต่อยอดจาก แม่พันธุ์วัวลูกกระทบที่ตัวเองมีเนี่ยนะครับก็เอาบรามันมาใส่ก็จะได้เป็นวัวแม่พันธุ์ลูกผสมบรามันนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยประสบความสำเร็จอีกเหมือนกันนะครับขายไม่ได้ราคาไอ้ที่เขาบอกว่าจะขายได้วัวราคาเงินแสนนี่นะครับก็ไม่เคยได้กับเขานะครับ จนสุดท้ายประมาณ10 ปีที่ผ่านมานี่นะครับก็ปรับมาเลี้ยงวัววากิวนะครับ คือเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนี่นะครับ ได้มีการนำวัววากิวเนี่ยนะครับมาโปรโมทในเขตพื้นที่จังหวัดสุรินทร์นะครับและท่านนี้ก็ได้นำ น้ำเชื้อ วัววากิวเนี่ยนะครับมาผสมกับแม่พันธุ์ลูกผสมบรามันที่ตัวเองมีอยู่นะครับ แล้วก็ ใช้ลูกเนี่ยครับมาขุนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่านมีวัวที่เป็นแม่พันธุ์ วากิว F1 F2 นะครับประมาณ30 ตัวนะครับ แล้วก็มีวัวขุน ตั้งแต่ระยะต้นระยะกลางไปจนถึงระยะปลายนะครับรวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ประมาณ80ตัวนะครับ ปีที่แล้วเนี่ย ท่านได้ ส่งวัวเข้าไปที่สหกรณ์หนองสูงนะครับคือท่านเป็นสมาชิกสหกรณ์หนองสูงนะครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยส่งวัวเข้าไปที่สหกรณ์เนี่ย23ตัวนะครับ น้ำหนัก แต่ละตัวเนี่ยไม่ต่ำกว่า700กิโลนะครับแล้วก็ได้เกรดเนื้อเนี่ยไม่ต่ำกว่า 3.5 ส่วนใหญ่ก็คือจะได้4นะครับ ขายได้เงินเนี่ย ขั้นต่ำประมาณ 140,000 บาทนะครับตัวที่ขายได้ดีที่สุดก็ 160,000 กว่าบาท23 ตัวปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่ส่งมอบวัวไปเนี่ย ปีที่แล้วคือปี 2566 นะครับ สร้างเงินได้ สร้างรายได้เนี่ยเกือบ4ล้านบาทนะครับ มีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้ฟาร์มวัววากิวแห่งนี้ประสบความสำเร็จนะครับ เท่าที่ผมได้พูดคุยและก็เรียบเรียงมานะครับก็มีปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เพื่อที่จะขายวัวเนี่ยครับได้เงินเนี่ย 140,000 ถึง 160,000 บาทนี่นะครับ วัวของท่านเนี่ย น้ำหนักไม่น้อยกว่า700กิโลกรัมนะครับ ท่านบอกว่า วัววากิวนี่นะครับ ต้องเลี้ยง36 ถึง 40 เดือนนะครับใช้เวลานานมาก นะครับดังนั้นเนี่ย มันจะต้องใช้ต้นทุนสูง ถ้าเป็นวัวตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ ไม่ถึง600กิโลเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าต่อการเลี้ยงในระยะยาวขนาดนี้นะครับ ทำไมต้องเลี้ยงถึง36 ถึง 40 เดือนนะครับเพราะว่าวัววากิวเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือไขมันแทรกนะครับระหว่างกล้ามเนื้อนะครับไขมันแทรกภายในกล้ามเนื้อ ซึ่งไขมันแทรกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวัวเนี่ยมีอายุไม่น้อยกว่า30 เดือนนะครับ ต้นทุนค่าอาหารในการเลี้ยงวัวที่ฟาร์มนี้นะครับตกอยู่ที่ประมาณตัวละ60กว่าบาทต่อวันนะครับหรือตีเป็นตัวเลขกลมๆก็เดือนละ 2,000 บาทนะครับปีหนึ่งก็ 24,000 บาทนะครับและต้องเลี้ยงถึง36 เดือนหรือว่า3 ปีนะครับนั่นหมายความว่าต้นทุนเนี่ยประมาณ 70,000 กว่าบาทนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นวัวตัวเล็กแล้ว เกรดไขมันแทรก ได้ไม่น้อยกว่า 3.5 นะครับ จะขายได้อยู่ที่ประมาณ 90,000 กว่าบาท ซึ่งจะได้ค่าเลี้ยงแค่หรือบางทีเราเรียกกำไรก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือค่าแรงที่เราใช้ในการเลี้ยงนั่นนะครับประมาณ 20,000 กว่าบาทภายในช่วงระยะเวลา3 ปีนะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับดังนั้นจึงจะต้อง ใช้วัวที่ตัวใหญ่นะครับน้ำหนักไม่น้อยกว่า700กิโลนะครับเมื่อขุนเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ ไขมันแทรกในกล้ามเนื้อนะครับก็จะต้องไม่น้อยกว่า 3.5 นะครับ 3.5 นะครับซึ่ง ตัวนี้พันธุกรรมจะมีบทบาทสูงมากในการที่จะสร้างไขมันแทรกนะครับ จากคุณสมบัติของวัวขุนข้างต้นนะครับเราก็สืบย้อนกลับมาถึงว่าแล้ววัวที่จะขุนแล้วได้น้ำหนักขนาดนี้เนี่ยแม่พันธุ์เขาจะต้องเป็นแม่พันธุ์ที่มีเฟรมขนาดไหน แล้วพันธุกรรมของแม่พันธุ์พันธุกรรมของพ่อพันธุ์จะต้องเป็นอย่างไรถึงจะสามารถให้ กล้ามเนื้อให้ไขมันแทรกในกล้ามเนื้อได้ไม่น้อยกว่า 3.5 นะครับ ผมมาดูที่แม่พันธุ์ของ ฟาร์มนี้นะครับ จะเป็น วัววากิว F1 F2 นะครับที่มีพื้นฐานมาจากวัวลูกผสมบรามันนะครับ น้ำหนักเนี่ยประมาณ500กิโลกรัมส่วนสูงไม่น้อยกว่า140เซนติเมตรนะครับ วัววากิวเลือดร้อยเนี่ยเป็นวัวที่ตัวเป็นวัวเฟรมกลางค่อนข้างเล็กนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ700ถึง900กิโลกรัมนะครับ ไม่เหมือนกับวัวพวกลูกผสมไม่เหมือนกับวัวสายพันธุ์ยุโรปนะครับหรือว่าแม้แต่บรามันเองนะครับอย่างชาโรเล่อย่างบรามันอย่างแองกัสแบงกัสนี่นะครับวัวพวกนี้เนี่ยวัวพ่อพันธุ์เขาเนี่ยน้ำหนักเขามากกว่า1ตันแน่นอนนะครับแต่วัว วากิวเนี่ยวัวพ่อพันธุ์เนี่ย จะตัวไม่ใหญ่มากน้ำหนักจะไม่มากนะครับประมาณ700ถึง900กิโลกรัมเท่านั้นเอง ดังนั้นเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องใช้วัวแม่พันธุ์ที่มีเฟรมใหญ่นะครับ เพื่อที่จะว่าลูกออกมาแล้วเนี่ยจะได้เป็นวัวลูกวัวที่ตัวใหญ่แล้วเมื่อเราขุน3ปีเนี่ยครับ3ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะได้น้ำหนักถึงประมาณ700กว่าโลนะครับแล้วก็ ถ้าสายพันธุ์เขาแมทช์กันนะครับ ถ้าพันธุกรรมของพ่อเนี่ยให้กล้ามเนื้อที่ดีให้ไขมันแทรกที่ดีแล้วก็พันธุกรรมของแม่เนี่ยนะครับก็แมทช์กันมันก็จะได้คุณภาพเนื้อที่ดีตามมานะครับ ผมมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับคือเนื่องจาก ขนาดของวัวที่ขุนเต็มแล้วเนี่ยนะครับ มีความสำคัญในการขุนวัวนะครับดังนั้นเนี่ยวัว วากิวเนี่ยนะครับที่มี F สูงสูง F3 F4 ตัวก็จะเล็กลงนะครับดังนั้นจะไม่เป็นที่นิยมมากนักนะครับ ในกรณีที่เป็นการขุนวัวเนี่ยเป็นที่นิยมมากที่สุดก็คือประมาณวัว F2 ถึง F3 นะครับ นั้นวัวแม่พันธุ์ที่จะผลิตลูกวัว F2 F3 ก็คือวัวแม่พันธุ์ F1 F2 นะครับถ้า วัว F2 ถ้าผสมพันธุ์ได้ลูกมาเป็นตัวเมียก็จะเป็น F3 ใช่ไหมครับส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอามาขุน เขาจะไม่เก็บเอาสายพันธุ์มาไม่เอามาทำแม่พันธุ์เพราะว่า ถ้าเอาไปทำแม่พันธุ์ต่อเนี่ยลูกออกมาจะได้เป็น F4 ซึ่งตัวจะเล็กเกินไปนะครับ ที่ฟาร์มแห่งนี้นะครับ ที่ มีประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นฟาร์มต้นแบบของผมนี่นะครับเขาใช้ แม่พันธุ์นะครับเป็นที่มีพื้นฐานมาจากลูกผสมบรามันนะครับแล้วก็ใส่วากิวเข้าไปนะครับก็เป็นแม่พันธุ์ F1 ถึง F2 นะครับมี F3 บ้างนะครับแต่ก็ต้องดูว่าตัวใหญ่จริงๆเขาถึงจะเก็บไว้นะครับ หลายคนก็บอกผมว่านี่ไงล่ะเห็นไหมเขาทำสำเร็จเขามีแม่พันธุ์ขนาดนี้เฟรมนี้แล้วก็ทำสำเร็จทำไมผมไม่ไปหาซื้อแม่พันธุ์แบบใหญ่ๆมาเลี้ยงเลยใช่ไหมครับ มันดูเหมือนง่ายนะแค่ไปหาซื้อแม่พันธุ์เหมือนเขาเฟรมเท่าเขาเนี่ยมาเลี้ยงเราก็น่าจะมีโอกาสสำเร็จนะครับ แต่ในการเลี้ยงวัวแม่พันธุ์ที่มีเฟรมขนาดนี้นะครับ ต้นทุนมันสูงมาก นะครับ ในขณะที่ตัวผมเองนั้นเนี่ย ก็มีประสบการณ์ น้อยมากในเรื่องของการเลี้ยงวัวยังไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ยังไม่ได้เจออุปสรรคอะไรต่างๆนานานะครับดังนั้นเนี่ยผมไม่กล้าที่จะลงทุนมากๆไปกับวัวแม่พันธุ์ที่มีเฟรมใหญ่ๆค่าอาหารมากๆเวลาเกิดการสูญเสียขึ้นมาเวลาไม่ได้ผลผลิตขึ้นมานะครับมันจะบาดเจ็บรุนแรงนะครับ ที่เห็นฟาร์มวัวของผมในขณะนี้นะครับที่เห็นวัวของผมในขณะนี้นะครับผมพูดได้เลยว่ามันคือแบบฝึกหัดของผมนะครับเป็นการเตรียมตัวเป็นการแบบฝึกหัดเป็นการเรียนรู้เพื่อที่จะก้าวต่อไปใน step ในวัวที่ใหญ่ขึ้นและก็วัวที่ราคาแพงขึ้นนะครับ ผมตั้งเป้าเอาไว้ว่า ใน 5 ปีเนี่ยผมจะสร้างฝูงแม่พันธุ์ชาโรเล่นะครับขึ้นมา 50 ตัวนะครับวัวลูกผสมชาโรเล่ขึ้นมา 50 ตัว ในระหว่างเมื่อผมได้ 50 ตัวแล้วนะครับเราก็จะมีการคัดตัวที่สวยตัวที่ดีนะครับ เมื่อได้คุณภาพตามที่เราต้องการแล้วได้รูปลักษณะได้ ระดับสายเลือดที่เราต้องการแล้วนะครับ เราก็จะ หลังจาก 5 ปีเราก็จะเริ่มได้ขายวัวแล้วนะครับเราก็จะเริ่มมีเงินหมุนเวียนเข้ามาในฟาร์มแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะขยายเฟรมวัวให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับจากปัจจุบันเนี่ยเป้าหมายของผมก็คือประมาณ 300-400 กิโลกรัมนะครับวัวแม่พันธุ์นะครับน้ำหนักประมาณนี้ นะครับอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยผมก็คาดหวังว่าผมจะสามารถขยายวัวแม่เฟรมของวัวแม่พันธุ์ของผมนะครับให้อยู่ในระดับ 500 กิโลขึ้นไปได้นะครับ 500-600 กิโล ซึ่งเมื่อถึงตอนนั้นแล้วนะครับ เราจะสามารถนำ วัววากิวมาใส่นะครับแล้วก็ ผลิต วัววากิวเนื้อวากิวขายนะครับ ผมตั้งเป้าว่า 10 ปีข้างหน้านี่นะครับผมก็จะทำเนื้อวากิวแล้วนะครับ แล้วก็อีก 15 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็จะมี butcher shop แล้วก็จะมีร้านอาหารร้านสเต็กนะครับร้านชาบูนะครับที่ขาย เนื้อวัววากิวที่ผลิตมาจากฟาร์มของเราเองนะครับ หวังว่าเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ